ปริศนากล่องดำในหัวของไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ ผู้ปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์ ผู้สร้างทฤษฎีสัมพัทธภาพอันลือลั่น แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น มีอะไรซ่อนอยู่ในสมองของเขา นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามไขปริศนานี้ เพื่อทำความเข้าใจกลไกการทำงานของอัจฉริยภาพ ไอน์สไตน์ไม่ได้มีแค่ความรู้ แต่เขามีจินตนาการอันล้ำเลิศที่พาเขาไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ การเดินทางครั้งนี้จะพาคุณไปสำรวจโลกภายในของอัจฉริยะ ไอน์สไตน์ไม่ได้เก่งกาจมาตั้งแต่เกิด เขาเคยมีปัญหาในการเรียนรู้ภาษา และถูกมองว่าเป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้า แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือความอยากรู้อยากเห็นอย่างไม่สิ้นสุด เขามักตั้งคำถามกับทุกสิ่ง และไม่เคยหยุดที่จะค้นหาคำตอบ ทฤษฎีสัมพัทธภาพไม่ได้เกิดขึ้นจากสูตรคณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการจินตนาการถึงสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ความสามารถในการคิดในใจหรือ visual thinking เป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนากล่องดำในหัวของไอน์สไตน์ เขาไม่ได้คิดเป็นคำพูดแต่คิดเป็นภาพ เขาจินตนาการถึงการเดินทางด้วยความเร็วแสง และเห็นภาพของจักรวาลที่บิดเบี้ยว นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถใจปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย ความสามารถนี้ฝึกฝนได้และทุกคนสามารถพัฒนาได้ นอกจากการคิดเชิงภาพแล้ว ไอน์สไตน์ยังมีความสามารถในการคิดนอกกรอบ เขาไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมๆ และพร้อมที่จะตั้งคำถามกับทุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถทายกฎเกณฑ์ของฟิสิกส์ดั้งเดิม และสร้างทฤษฎีใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงโลก การคิดนอกกรอบต้องอาศัยความกล้าหาญที่จะแตกต่าง และความเชื่อมั่นในความคิดของตนเอง ปริศนากล่องดำในหัวของไอน์สไตน์ไม่ได้มีคำตอบเดียว แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความรู้ จินตนาการความอยากรู้อยากเห็น และความกล้าที่จะแตกต่าง เราสามารถเรียนรู้จากไอน์สไตน์ได้ โดยการฝึกฝนการคิดเชิงภาพ การตั้งคำถามกับทุกสิ่ง และการเปิดใจรับความคิดใหม่ๆ อัจฉริยภาพไม่ได้เป็นเรื่องของพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลมาจากการฝึกฝนและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง